Hyundai ร้อยสี่สิบ แอล ซี ครับสวัสดีครับ มาพบกับช่องจป.รุ่งทรัพย์กันอีกคลิปนะครับ วันนี้พามาดู รถขุดขนาดกลาง ร้อยสี่สิบ Hyundai ตักดินใส่สิบล้อครับ อ่า ปุ้งกี ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดห้า อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจสเปค เสียงก็หึมเลยครับ ดินลูกรังสวย เสียงเพราะดีนะครับรถแมคโครเป็นอะไรที่ชอบมาก หอยดินกี่คันไม่รู้นะครับขุด น่าจะเป็น ทำทางเข้า สร้างหมู่บ้านอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ เนี่ยครับผมขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับหลักหลักแดน อ่านี่นะครับ นั่งเลย เออ ปุกกี้สี่ฟัน งานหมู่บ้าน ผมว่าน่าจะพอดีนะครับรถขนาดกลางไม่ใหญ่มากถ้าใหญ่ขนาดสองร้อยมันมันขนย้ายลำบาก เออ ดูกันจะชัด ตักสายสิบล้อครับจีสุ โอ้เต็มอุ้มเลยครับ อ่าเต็ม หกร้อยสิบล้อเห็นมีอยู่คันเดียว นะครับถอยอยู่คันเดียว ปรับถมที่ครับ Hyundai น้ำหนักสิบสี่ตัน อืม งาน ทอยดินถมที่แบบนั้นผมว่าน่าจะสองคันอ่ะระยะใกล้ๆน่าจะพอดี เนี่ยไม่มีแค่คันเดียวต้องรอครับ ติดเครื่อง นะหมุนเล่นหมุนอะไร เปลืองน้ำมันอ่ะ รอ standby รอ อ่ะ ผมว่ามันอย่างน้อยก็สักสองคันนะกำลังดีครับ อ่ะ ทอยแค่ กี่เมตรอะ ทอยสิบเมตรได้ไหมครับ นะครับ โอ้ยจะล้ม นะครับทอยแค่สิบเมตร เนี่ยเห็นไหม ดำ ล้อ อ่า ข้างล่างก็มีนู่นแต่ ทำไมไม่มาด้วยกันนะเห็นไหมข้างล่าง สามคัน นะ แต่เนี่ยมีแค่คันเดียวมาทอยอยู่เนี่ยคันเดียว ดำแล้ว อืม อ่าดำแล้วมาแล้ว ใช้เวลาไปดำทิ้งประมาณสองนาที เดินกลับที่เดิมก่อนเดี๋ยวโดน นี่นะครับระหว่างรอ เอาดินไปทิ้ง ก็ต้อง สตาร์ทเครื่องรอแบบนี้นะครับ อ่าขึ้นมาแล้ว นะมีคันเดียว อ่า มาดูกันครับว่ากี่ตักถึงจะเต็ม ผมเคยไปถ่ายของขนาดสองร้อยโกเบ ตักใส่สิบสองตักนะครับที่ที่เคยนับรอบนั้น อ่ามาดูนี้กันว่าจะกี่ตัก แต่นั่นน่ะใส่เต็มกล่องเลยแต่รอบนี้ผมใส่แค่พอประมาณ อ่ามานับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดีนะมีร่มให้ผมอยู่ เจ็ด มีร่มร่มไม้สบายไม่ร้อน เจ็ดตักแล้ว แปด ไม่ค่อยไปครับ เก้า โอ้แดดออกแล้ว สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สี่ ห้า สิบหก สิบเจ็ด โอ้ สิบแปด อ๋อสิบแปดตักครับ ร้อยสี่สิบ Hyundai ร้อยสี่สิบ สิบแปดตัก เอ่อ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ